ไม่ใช่อะไรที่เปิดอย่างเงี้ยอยากให้ดูความอลังการของโกดังของเรา ยึดเกาะถนนได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย Touring นะครับเขารองรับถึงขอบ 20 เลยนะครับ ไหนอะตรงไหนวะ โอ้โหไหนอะจะให้รีวิวยางตรงไหน ตรงนู้นเหรอ ตรงนู้นใช่ไหม อันนี้คืออะไร จะให้ดูว่ายางเราเยอะ โอ้โห มันเยอะจริง KNC เรามียางเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยววันหน้าเราจะพามาดู แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวยางที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ เป็นของ BF GOODRICH นะครับ BF GOODRICH บางคนไม่รู้ เป็นแบรนด์เขาเรียกว่าอะไร เป็นแบรนด์อยู่ในเครือเดียวกับมิชลิน วันนี้เขาออกยางตัวใหม่มา ไปเร็ว ไม่ใช่อะไรที่เปิดอย่างเงี้ยอยากให้ดูความอลังการของโกดังของเรา อลังการปะเอาเลนส์วายเลย <laughs> และนี่นะครับก็คือยาง BF GOODRICH นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด เป็น BF GOODRICH Advantage Touring นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเขามาแทนตัว Advantage SUV กับ Advantage Drive นะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าลายดอกยางตัวใหม่อันนี้นะครับเขาทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับ ซึ่งลายดอกตัวเก่าของตัว Drive ใช่ไหมมันหน้ายางจะมีความเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรความหยาบๆนิดนึง ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เขามันจะมีความนุ่มเงียบที่มากขึ้น ดูจากลายดอกยางก็รู้แล้วว่ามันมีความสวยขึ้นซึ่งตัวนี้นะครับเป็นลายดอกยางแบบไม่สมมาตรนะครับ ซึ่งลายดอกยางแบบไม่สมมาตรตัวนี้ลายดอกยางแบบไม่สมมาตรนี้นะครับเขามาพร้อมกับบล็อกยางนะครับ และไหลยางที่แข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้นจะช่วยอะไร มันจะช่วยให้ยึดเกาะถนนได้ดีขึ้นนะครับ เป็นยึดเกาะถนนในราคาที่ย่อมเยาลงถ้าสมมติว่าช่วงนี้มิชลินราคาแพงใช่ไหม เรามามอง BF GOODRICH ได้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนตัวบล็อกยางของเขานะครับบล็อกดอกยางตัวนี้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นเขาจะมีร่องรีดน้ำที่ลึกขึ้นทำให้ performance ในการรีดน้ำของเขาน่ะจะดีขึ้นด้วยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับเขาจะลดอาการเหินน้ำได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ เขาบอกเลยนะครับว่าเบรกสั้นทันใจซึ่งBF Advantage Touring นะครับ ซึ่งตัวเก่าเนาะมันจะมีแค่ไซส์ไม่ถึงขอบ 19 ขอบ 20 แต่ว่าตัวนี้ Touring นะครับเขารองรับถึงขอบ 20 เลยนะครับ ขอบ 19 ขอบ 20 ใครที่มองหายางที่เน้นความนุ่มเงียบนิดนึง แต่ว่าไม่ได้อยากเสียเงินในราคาสูงขนาด Primacy ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่สามารถจับต้องได้ ประมาณนี้นะครับ ยาง BF GOODRICH Advantage Touring นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถทัก inbox มาสอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook Line แอดนะครับของ KNC นะครับ เรามีส่งต่างจังหวัดด้วยนะครับ ค่าจัดส่งบางรุ่นอาจจะฟรี บางรุ่นอาจจะไม่ฟรีก็สอบถามกันได้นะครับ ทุกคนครับดูคลิปจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ KNC Official ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับ YouTube นะครับ TikTok นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอะไรเรื่อยๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ